สวัสดีครับทุกคนยินดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบักดรีมมี่อีกหนึ่งรอบนะครับ เนื่องจากเมื่อวานผมได้มาที่นี่แต่ว่าผมไปไม่ถึงถ้ำผมก็เลยมาอีกรอบหนึ่งในตอนเช้า และในที่สุดดู น้ำมันก็ลงให้เราได้เดินไปถ้ำอย่างปลอดภัย ซึ่งเมื่อวานเนี่ย น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลย ไล่ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยทำให้เราไปถึงตรงนู้นไม่ได้ และวันนี้นี่แหละ เราจะได้ไปถ้ำลับกัน แล้วก็คนอยู่เต็มเลยตรงนู้น แสดงว่ามีคนไปตรงนู้นจริง ๆ แต่ไปในช่วงเช้า แสดงว่าเมื่อวานผมมา มาผิดช่วงนะ นี่ดู นี่คือหมาเคนายของเราที่เมื่อวานเราเจอ แล้ววันนี้แหละ เราจะได้ไปถ้ำลับกัน หมาขุดอะไรอะ หาอะไร หาอะไร อืมอะไร อะไร ไม่ไปหาต่ออะ ทำไมไม่ไปหาต่อ เอาให้เกาเหรอ สายเข้าตา หงา ไปมาไหม ไม่มา โอเค เดี๋ยวผมจะเดินไปถ้ำก่อนนะ วิวตอนเช้าวันนี้ก็ร่มรื่นมาก ดูดิทุกคนจะสเอ้า
หมา
มาไปอีก
นั่งรอด้วย
มาอีกเหรอหือะไร ดูวิวดิ ดูวิว ดูหมากับวิว
ไม่ให้ไป
ไม่ไป อุ้ม อุ้มได้ไหม อุ้ม อุ้ม
ไปด้วยกันปะ
ไป เนี่ยทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าวันนี้น้ำลงให้เรา เดินไปเล่นแบบง่ายๆเออเมื่อคืน
ใช่ เมื่อวานคือขึ้นเต็มตรงนี้เลย
วันขึ้นเต็มเลย
โหแล้วเรา แล้วเรา
เดินไป
ไอ้นี่เกินปะ
ไอ้นี่เกินทรหดเกิน
เออ
แล้วว่าแล้วทำไมทุกคนไปทำประติมากรรมแบบง่ายๆได้ เพราะว่า น้ำมันลด แต่เราไปตอนน้ำขึ้นน่ะ ดูเห็นปะการังเห็นหอยเห็นอะไรเต็มเลย โหแล้วไปคนไปถ้ำเต็มอ่ะ
แล้วอุ้มเป็นตรงนั้นมันจะกัดกับสองตัวนั้นไหม
ตอนนั้นไอ้บูบูกับแบแบ้
มันจะไม่กัดกันใช่ไหม
นี่บีบี้ ไอ้นี่มันให้อุ้มทำไมเนี่ย งง
ไม่มึงจะอุ้มมันทำไม
ไม่แล้วดูมัน
หันหน้ามาทางนี้ดิ
ดูนะ
หันหน้ามา
เนี่ย เนี่ยอยู่บนสะพานเขียวเรียบร้อยแล้วนี่กับพี่นัท พี่นัททักทายกล้องหน่อย ทักทายหน่อย
มาทำไมฝนต้องตกทุกครั้งพี่นัท
ก็เพราะว่ามันต้อนรับเราไงพอฝนตกแล้วก็สวยนะคือตอนแรกทุกคนอ่ะเขาเดินมาเต็มไปหมดเลยนะแล้วพอฝนตกอ่ะเขาก็กลับกันหมดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะพี่นัทรู้ไหมว่าเพราะอะไร
ฝนตกแกดูสภาพดิ
ไม่ใช่ เพราะว่า เขาอยากให้เรามาดูแบบ private ไง
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปถึงฝนจะหยุดตกเลย
ใช่ เรารู้ทริคแล้วว่าไปถึงเดี๋ยวฝนจะตกแน่
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยอะไร
เราต้องไปเราต้องไปหลบฝนในถ้ำ
เฮ้ยเร็ววิ่งเราต้องไปหลบฝนข้างในถ้ำ
พายุฝนมา
พายุมาแล้ววิ่งเร็วเร็ว เฮ้ย วิ่งไปคุณเฮ้ย
มีถ้ำอยู่ข้างหน้า
ไปเร็ว
มีถ้ำอยู่ข้างหน้า
ไปเร็ว ทำตรงไหน
ตรงข้างหน้า
เฮ้ยหมา หมาเคนายเราเจอหมาเคนายอีกแล้วไปเร็ว โอ้แล้วโทรศัพท์ผมเปียกไม่เป็นไรหรอ ไป ยังไงเราได้ดูถ้ำแน่นอนวันนี้โอ้โห เมื่อวานน้ำขึ้นสูงมากนะผมไม่สามารถเดินลงมาตรงนี้ได้เลยเมื่อวานน้ำมันปิ่มขึ้นไปบนขอบนั้นเลยอะ เนี่ยแต่วันนี้ เรามาตรงนี้ได้เลยอะ ดูดิ โอ้ตรงนี้ค่อนข้างลื่นนะ เดินต้องระวังเราจะเป็นปู ไหนอะหมา เออ ไปเร็ว ไปเร็วพี่นะตอนนี้ผมเจอสัตว์ป่าหนึ่งตัว มานี่เร็วน้อง เป็นไรไหมฝนตก หนาวไหมน้องมาอยู่ตรงนี้กับเราไปเราจะให้ชื่อว่าบาวเพราะว่าเป็นสีน้ำตาล ไปบาว
ดาวนี่
นำทาง ผมอยู่ในแหล่งโขดหินนะครับทุกคน ผมเข้ามาในโซนที่มันเป็นหินแบบเนี้ย
ถ้าถ้าเมื่อวานเรามาตรงนี้นี่ถ้าเราฝ่ามาเราจะโดนอะไร
หอยบาดอะดิอีกนิดนึงเราจะได้หลบฝนแล้วทุกคน นิดเดียวเท่านั้นไป ผมจะรีบเดินไป โอ้โหตรงนี้เดินลำบากจริงๆนะ ดูดิมีแต่หินมีแต่ลื่น ต้องค่อยๆนะ เราอาจจะลื่นล้มแล้วหัวฟาดพื้นแตกเรียบร้อยเสียชีวิตได้ ไป ฮึบถึงแล้ว เรามาถึงถ้ำลับแล้ว นี่แหละคือถ้ำของเราที่เราจะอาศัยอยู่กัน
อยู่พอไหมเนี่ย
พออยู่ได้นะ เราอยู่ในถ้ำที่เราจะประทังชีวิตกันอยู่นี่เป็นเวลา สิบนาที ผมเห็นรองเท้า มันมีรองเท้ากับขวดน้ำอยู่ในนั้นน่ะ มันคือของใครอ่ะ แสดงว่ามันต้องมีคนเข้ามาอยู่ในนี้แน่ๆเลย พี่นัทมันมีคนเข้ามาอยู่ในนี้ ดูดิ อุปกรณ์ประทังชีวิตของผู้คน มีทุ่นลอยน้ำมีรองเท้าแตะมีขวดน้ำที่คนดื่มทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วก็มีที่ให้นอนด้วย แสดงว่าเขาต้องมาหลบพักอาศัยอยู่ที่นี่แน่ๆเลย ดูนี้มีอะไรเราเข้าไปดู โอ้ยหินข้างบนอาจจะถูกหล่นทับเราลงตอนไหนก็ได้นะมีตัวหนังสือเขียนอยู่ข้างในว่าบุ๋มรักบิ๋ม แสดงว่าคุณบุ๋มกับคุณบิ๋มเขาต้องอยู่ที่นี่แน่ๆเลย โอ้ยฝั่งนี้มีลูกมะพร้าว มีลูกมะพร้าวลูกหนึ่ง กับหมาหนึ่งตัวที่ชื่อว่าบูไม่ใช่ชื่อบาว บาวเป็นไงมั่งฝนตกหนัก เมื่อฝนอุ้ยน้องมีเห็บดู เห็บตัวหนึ่ง นั่นมันคือเห็บฝังเอาไว้ไม่ได้กินไม่ได้ นั่นคือเห็บอย่ากิน ฝังให้แล้วออกให้แล้ว เราติดอยู่ในถ้ำทุกคนเพราะว่าฝนข้างนอกตกแรงมากแล้วน้ำก็กำลังขึ้นอีกแล้ว ผมคิดว่าเราจะอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งแล้วเราต้องรีบเดินออกไปเพราะไม่ฉะนั้นเราอาจจะติดถ้ำจริงๆก็ได้แล้วเราจะต้องอยู่เหมือนคุณบุ๋มกับคุณบิ่มอยู่ตรงนั้น ถ้ำมันก็ไม่มีอะไรมากนะมันก็ มันก็เป็นแค่ถ้ำ ที่พอที่จะอยู่ได้แต่ถ้าใครมาติดก็ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่า เรามีหมาอยู่ด้วย ตัวหนึ่ง
ถ้าเราหิว
ถ้าเราหิวเราก็กินหมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับออกไป แล้วไปเจอกันตอนที่ผมออกถ้ำแล้วกันทุกคนนี่ก็เป็นโซนทะเลแล้วและมุมเนี้ยสวยมาก สวยจริงๆ ติดภูเขาด้วย อย่างเท่ เป็นไงที่เคยมาดู เท่านี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับกันแล้วแหละฝนมันกระหน่ำลงมาอีกแล้วทุกคนผมยังไม่ทันได้กลับเลย ฝนสาดมาอีกแล้วเราต้องมาพักในถ้ำก่อน แต่มีคนติดเกาะเต็มไปหมดมีคนติดเกาะกับผมเต็มไปหมดเลย เราจะกลับเลยไหมหรือเราจะอยู่ในนี้
นี้ก็กลับ
ไป
อยากขนาดนี้ก็
งั้นเราเดินกลับไปเลยพร้อมกัน ผมสามารถเดินกลับได้แล้วครับตอนนี้เพราะว่าฝนเริ่มตกอุ้ย ลื่นฝนเริ่มตกเบาลงแล้ว เราเดินกลับกันได้แล้วไป วันนี้ก็ เสร็จภารกิจพาสำรวจถ้ำ นึกว่ามันจะเป็นถ้ำใหญ่แต่ที่ไหนได้เป็นถ้ำน้อย แต่ก็สวยนะน่ารักเป็นมุมถ่ายรูปที่น่ารักน่ารักดีแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดเลี้ยงให้กดช่องพี่บักดรีมมี่ด้วยครับผมแล้วไปเจอกันคลิปต่อไปบาย